มองคุยไร
Yes, we were born to make history.
Like an echo in the forest 하루가 돌아오겠지.
สวัสดีทุกคน อยู่กับผมอาร์ตซูเปอร์ไบค์นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ <laughs> นี่ ป๋าโด่งนะครับป๋าโด่ง
เบ็ดมาว่าวเลย
<laughs>
ต้องมาว่าวเลยกัน
อันนี้ก็จะสั่นๆหน่อยนะ
ตันอยู่แล้ว
อันนี้ก็จะเป็น อี พี สองแล้ว วันนี้ป๋าโด่งไม่ได้พาเที่ยวนะ
ตกปลา
ป๋าโด่งป๋าโด่งพาหากิน
จะได้มันไม่ได้ไม่รู้เนี่ย
แต่เสียงเสียงมันไม่รู้จะไอ้นี่หรือเปล่าวะ เสียงจะชัดหรือเปล่ามัน โชว์ชมหน้าหน่อย ซูมซูม <laughs> ยาวไป
ได้ผมไม่รู้เนี่ย
เสียงดังวุบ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 
อืม ดูต้องแบบนี้แหละ
วันนี้พอเสร็จจากตรงนี้ก็จะมี ของให้ป๋าโด่งได้เล่น
<laughs> ยกยกล้อฟีโน่ครับวันนี้
นะ มีมีมีของให้ป๋าโด่งเล่น
วันนี้ยกล้อฟีโน่ครับวันนี้
นะ ป๋าโด่งพี่มีของให้เล่น
อะไรพี่
เอาไหม
เอาดิอะไรอ่ะ
มันเอาปะล่ะ
เอาดิ
ดีดด้วยของอ่ะ
เออ
<laughs> ไอ้คนละของ
นี่ก็เต็มปิดเลยเนี่ยเต็มปิดเลย
<laughs> เดี๋ยวจะมีของให้ป๋าโด่งได้เล่น
เกี่ยวกับม่วงม่วงได้ไงอะครับน้องๆ
พอดี พอดี เพิ่งสั่ง Lazada มาเว้ย
อะไรอะ
เออ
อะไรนะมันคืออะไรนะอยากรู้เนี่ย
รีรีวิวไปเลย เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เดี๋ยวให้ได้ชะโดตัวนี้ก่อน
จะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เออแฟนพี่บอกว่าเดี๋ยวฝันมากรอทำแกงส้มรอเลยเห็นไหม
โอ้ถ้าพูดแบบนี้ไม่เอาแล้วกลับบ้านดีกว่า
<laughs>
ยังไม่ทันได้ละแกงส้มนั่นแหละ มันร้อนกันเนี่ย
แสงมันจ้าไหมบอกว่า
ไม่อากาศมันร้อน คนน่ะไม่ไหวปลาไหว เดี๋ยวน็อกตกน้ำขึ้นมาหาย
มา
ตุ้ม
ยังยัง เดี๋ยว ไม่โฟกัสกูอีก
ไม่โฟกัสกูอีก
นี่แหละยุคยุคโควิดเฮ้ยจริงๆเราต้องใส่แมสนะเว้ย
ฮะ
แต่ว่าคือเราเว้นระยะห่างนะห่างกันนะห่างกันเนี่ย
มากกว่าสองเมตรอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวเราต้องเราจะไม่อยู่ใกล้กัน
ใช่ แมสแต่มีแต่ไม่ใส่
นี่แหละยุคยุคโควิดนะเออโชว์โชว์แมสหน่อยดิ เออ เดี๋ยวไปเอาของเล่นมาให้ป๋าโด่งเล่นดีกว่า เพิ่งมาเมื่อเช้าเลย แต่ว่าพี่ลองมาแล้ว ฮะอะไร อะไร ใช่ลูกคอกเหรอ
นั่นน่ะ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 
ไหนอะ
มีตั้งนานลูกพ่อปักต้องเอง
เออปากรูนี่ ใช่เออ
ใช่ลงแล้ว
มันไม่ค่อยกัด
มันร้อนดิตอนเย็น
อยู่เย็นๆเลยปะล่ะซื้อเหล้ามาป่ะเนี่ย
ไม่ซื้อ
อ้าว
ไปบ้าน
เฮ้ยมันไม่ติดเหรอ มันมันไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว นั่นลูกข้อไอ้แบบนั้นนั่นนั่น
เออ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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นนั่นตามตามไม่ตาม
อะไรตาม
แมงมุม
<laughs> สัตว์
มันกินเป็ดกูอะ
มันมีหลายข้องเลยอยู่นู้นอยู่นู้นอีกอีกอีกข้องไงปะ
มันต้องเย็นๆดิอันจริงๆเนี่ยอากาศมันร้อน
ต้องโดดน้ำทีจะได้เย็นเออ
หายแหละอีกสามวันมารับผมกันนะ
อืด โอ้บ่าวนี่ดำนานมานะ
อืมแล้วผมนี่ระดับเทพ สามวันไม่ขึ้นนะขึ้นวันที่สี่อ่ะเออ
<laughs> วันที่สี่นี่คืออืดแล้ว
ได้แล้ว
A few moments later.
โอ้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 
เอาแล้วนั่นนั่นนั่น
นั่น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 
งา เออ ก็ก็มาดิครับ
ชอบ ตัวเมียนะแต่ก็ว่าผู้ชาย
เฮ้ยกดลุกอีกแล้ว เฮ้ย ดู
ทำไมเกิดลูกอะ
กดลุก
ไม่รู้มันไม่ได้ต้องคอ อุ้ยมามาชุดใหญ่เลยครับนี่
อะไรชุดใหญ่
ขนลุก ไม่จะเก็บขี้นะ
ไป
ชิวๆอะ
ชิวๆ
ชิวๆ
เนี่ยเดี๋ยวรอถ่ายรอถ่ายของเล่นใหม่ป๋าโด่ง
อะไรก็ไม่รู้ ซื้อมาคือแบบอ่ะ
แต่มันไม่นี่นะมัน
เฮ้ยมันไม่มันไม่แถมไอ้ที่นี่มาให้เออ
กินม่วงกินทั้งลูกไปแล้วนะ
พอแล้ว
ไปมาไปมาเดี๋ยวรับให้
พี่เกียจไปแล้ว
แหมเดินก็ไม่ได้เดิน
เอานะนี่โค่นต้นนี้ให้ไหน
หืม
ต้นนี้
อืมนะ
เนี่ยต้นข้างบ่อ
อยู่ต้นเนาะ
ต้นเดียว
นั่นไหน
เอาลงต้นเดียวเนี่ยต้นนั้นนะ
นั่นไหน
เอาไปละเอาโชว์พี่โชว์แล้ว
นี่อิ่มยังเนี่ย นี่รอถ่ายอยู่เนี่ย
หัวหัวหัว
เออนั่นเรียกเรียกมาเกาะมือได้นะ
กิโล
มันจะเป็นฟังรู้เรื่อง
หูยาวไปถูดิน
มันก็ คนละพันกันเหรอพี่
ฟันกันอันนี้ซันคนัวกินชีส
อืม
เฮ้ย
อ่ามัน
ลุก
จะกินชีสมันจะไม่คุ้นแบบนี้ที่กัดไอ้นี่ไม่กัด
ไม่เอาหูไปถูดิน
อะไรเนี่ย
<laughs> นี่ไม่ต้องพูดก็ก็หัวเราะแค่เห็นหน้าก็หาแล้วอ่ะ
แค่นี้น่าก็เจ็บที่แล้วที่หาย
<laughs> โอ้พูดไม่ฟังนะยูโรนะ
ไปน้องๆ
อ่า เอาไปเร็ว เอาสักต้นดิ
อ้าว เฮีย
เฮ้ยมันไม่ต้องไอ้นี่แรง
ลืมไป
ไม่ต้องแรงลองลองมันมัน easy start เออโถ่เอ้ย
อะไร
เฮ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ทำอย่างนั้น บาก่อนบาก่อน เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
โทษทีอะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนตัดไม้มาก่อนนะน้อง
ใหญ่ เฮ้ยเอาไปลงแล้วเว้ย กูว่าต้องทำท่อใหม่แน่เลยว่ะ กูว่าต้องทำท่อใหม่เอา เอ้ยเฮ้ย บ้า
ตัวอะตัวอะ
<laughs> จะได้ป่ะจะได้ป่ะโด่งเดี๋ยวมาช่วยพี่ทำ คลองริมน้ำที่นั่งไว้เล่นนะพี่ทำตรงนู้นเดี๋ยวอะ อ่าเดี๋ยวเรา อี พี ต่อไป
มันต้องเวลาว่างจริงพี่
เฮ้ยนี่พี่นี่ก็ว่างตอนเนี้ย <laughs> ว่างงานเลยนะ
จะทำวันนี้เลยเหรอ บ้าจริง
มันใหญ่แล้วหนกใหญ่แล้วนะ หนกใหญ่แล้วนะ <laughs> เฮ้ยทุเรียนพี่เว้ย เอ๊ะมือเดียวเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สักพักเข้าขาเดี๋ยว เอ๊ะยังหล่อครับเป็นไงงั้นงั้น
มดกัด มดแดงเปโดเออ
<laughs>
อ๋อนี่ทำที่ขึ้นรถใช่ไหม
ใช่ใช่ เบาได้เบาเร็วเร็วไม่ว่าเมมจะเต็มแล้วตอนเนี้ย
มดแดงจะกัด
ยังไม่เล่นมุกอะไรฮ่าๆแบบอันนี้เลย
โอ้เล่นไปหมดแล้วอ่ะ
ตอนไหนอ่ะ
เล่นไปก่อนที่จะถ่าย
โถ่เอ้ยเล่นมาก่อนที่จะถ่ายพอถ่ายถึงไม่เล่น
เออ ก็มันจำไม่ได้แล้ว
โถ่
เออ
ยังไงวันนี้คือคอนเทนต์ยังไง ไหนคิด
ไม่รู้ อะไรกันแน่มันไม่เมื่อกี้ก็ตกปลา
เออ
นี่มาตัดไม้
ก็ใช่เปลี่ยนก็เปลี่ยนคอนเทนต์แบบ
บ้าจริง
ก็เหมือนที่ อี พี หนึ่งไงเห็นปะ
นี่นี่นี่เขาเรียกรุ่นอะไรนี่ย่อนี่
อาร์ ไอ พี
อ๋อ ไอ พี เดี๋ยวก็เลยแล้ว ไอ พี แน่เนี่ย
อะไรนะ P พี อาร์ ดี
ดีดี
ของแท้นะเว้ย
สันเจิ้นมา
เออแท้ญี่ปุ่น
ไทยญี่ปุ่นสันเจิ้นนั่นแหละ
เอ้ย
สันเจิ้นนั่นแหละ
เป็นไงใช้ได้ไหมราคา
กี่บาทนี่
พันเจ็ดร้อยบาท
ใช้ได้ แต่แต่ถ้าพังแล้วก็คือทิ้งอย่างเดียวซ่อมไม่ได้
ซ่อมได้
แต่เนี่ยโซ่ตึงกัน
ตึงเกินไปใช่ไหม
ตึงเกิน
อืม
แล้วก็ซื้อซื้อซื้อที่รับมันด้วยนะ
ไอ
เบอร์เล็ก
ในเมืองมีไหม
ข้างร้านเลยร้านไม่ฟุกไปหน่อยนึง
เหรอ
เป็นร้านสติน
ซื้อ ซื้อพี่หน่อยดิเดี๋ยวถ้าไปผ่านอ่ะนี่เดี๋ยวกลับบ้านไม่ใช่เหรอ
ป้านะ
เออ เนี่ยแบตเมมจะเต็มแล้วตอนนี้
อืมมองคุยอะไร
ปิดช่องเถอะ <laughs> ปิดช่องเถอะ
มองคุยอะไร
เอาปิดช่องปิดช่อง
ไปช่องฮะบ๊ายบาย
แค่นี้
เออ
เอาแบบโอ้ยติดตาม subscribe อะไรอย่างเงี้ยหน่อยดิ
ฝากกดติดตาช่ออาซื้อปะบาด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ค่ะ ไงต่อ
นะครับ <laughs> แค่นี้แหละไม่ได้เตรียมกันเลยอ่ะ
แค่นี้ เออไปแล้ว